ผมเอาอีกจุดหนึ่งมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ อีกจุดหนึ่งริมแม่น้ำโขง วัดอาฮงนะครับ จุดนี้สิเป็นจุดที่ให้อาหารปลา แล้วก็สวยงามครับ ตอนน้ำลงสิมีโขดหินนะครับ เราสามารถลงไปถ่ายรูปได้สวยๆ งามๆ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ริมโขงนะครับ นี่ครับ ฝั่งพุ้นก็มีวัด สปป.ลาว ทางพุ้นนะครับ งาม อันนี้ผมเอาบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องเบิ่งก่อน คนละฝั่งนะครับ แต่ว่าหันผมให้ ตอนผมเอามาให้ดูฝั่งพี้ว่าความสวยงามมันสิต่างกันเนาะครับ งามบ่ครับพี่น้อง ทางนี้สวยงาม มีแต่โขดหินนะครับนี่ สวยงามมาก ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ผมก็ย่างริมโขงเลยครับนี่ นี่ครับ ทางนี้สิมีแต่ก้อนโขดหินหลายครับผม เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นะครับ ว่าวิวทางนี้สวยบ่ นี่ครับ นี่น้ำมันลงครับ มันแนมเห็นโขดหินครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับ ผมสามารถย่างลงไปได้ ปกตินี่มันสิย่างลงบ่ได้นะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นนะครับเนาะ นี่น้ำมันลงเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งวิวสวยๆ งามๆ นำกัน นี่ครับ น่าจะเป็นหม่องนี้แอ่งน้ำ สะดือน้ำโขงมั้งครับ นี่ลึกๆ นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ปู๊น พี่น้องครับ ที่นี่คือลำน้ำโขงครับ วัดอาฮงครับ นี่ครับ ยามน้ำมันลงก็งาม นี่ครับ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ฝั่งพุ้นก็มีโขดหินคือกันครับ มีวัดคือกันครับ สวยงาม ฝั่ง สปป.ลาวก็สวย นี่ครับ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็ย่างโขดหินเนี่ยครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆ งามๆ ครับ สวยบ่ครับพี่น้อง สวยงาม อู้ อีกมุมหนึ่งครับ สวยอีหลีครับ ให้พี่น้องเบิ่งซาๆ ไปนำกันเรื่อยๆ ครับ ครับ อันนั้นวัด วัดอยู่ฝั่งนี่มันสิเป็นวิวจังซี่เลยครับ ถ้ามาอยู่นี่สิเห็นชัดเจนนะครับนะฮะ ทาง สปป.ลาวคือกัน เพิ่นก็มีวัดคือกันฝั่งทางนั้นเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โขดหินอันนี้น้ำน่าจะน้ำวนหม่องนี้เลยล่ะครับนี่ หม่องนี้น่าจะลึกสุดแล้วล่ะครับ คิดว่านะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ผมก็ย่างมาจากข้างบนมาแล้วครับ <coughs> เห็นไหมครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ เนาะ เดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่ง นี่ครับ ผมก็สิย่างกลับ มันมีจุดลงอีกจุดหนึ่งเด้ แต่ว่าอันนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ สวยๆ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาทำบุญก็มาเด้อครับพี่น้อง แนะนำได้ วัดอาฮง อยู่จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากบึงกาฬประมาณสัก 20 กว่าโลนี่แหละครับ บ่ไกลครับนี่ครับ สวยงามอีหลีครับ สวยๆ งามๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีมีความสุขสู่คู่สู่คนครับผม